สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา Goat and Bunny Truman Show ให้ฟังค่ะ ฉากเปิดมาที่ผู้กำกับรายการกำลังพูดถึง Truman นักแสดงชายที่อยู่ในรายการ The Truman Show มา สามสิบ ปี ถึงแม้ทุกอย่างในรายการจะปลอม แต่ไม่มีอะไรปลอมในตัว Truman ไม่มีบท ไม่มีคิว มันคือตัวตนของเขาจริงๆ ผู้ชมจะได้ดูรายการสดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทีวีกำลังออกอากาศ ทรูแมน ชายหนุ่มที่ยืนคุยอยู่หน้ากระจก เขาคือคนเดียวทั้งเมืองที่ไม่รู้ว่านี่คือรายการโชว์ เขาแสดงบทเป็นตัวเขาจริงๆ และนี่ก็คือฮันนา เธอแสดงบทเป็นเมียทรูแมน ชื่อเมอร์ลิน ส่วนนี้ก็คือลุยส์แสดงเป็นมารอนเพื่อนสนิทของทรูแมน ฉากตัดมาที่ทรูแมนกำลังออกไปทำงาน เขาทักทายเพื่อนบ้านก่อนจะไปทำงานทุกเช้าหวัดดีครับ อ้อ ถ้าวันนี้เราไม่เจอกันอีกหวัดดีตอนบ่ายหวัดดีตอนเย็นและตอนค่ำด้วย ตอนกำลังจะขึ้นรถก็มีอะไรบางอย่างตกลงมาจากฟ้า ทรูแมนก็เข้าไปดูอย่างกล้าๆกลัวๆ มันเขียนว่าดาวดวงที่เก้า พี่แกนี่ก็สงสัยว่าตกลงมาจากไหนวะเนี่ย ระหว่างขับรถไปทำงาน วิทยุก็รายงานข่าวว่ามีเครื่องบินทำไฟท้ายตกลงมา ดีนะครับที่ไม่มีใครบาดเจ็บ ทรูแมนเดินมาซื้อหนังสือพิมพ์และนิตยสารแฟชั่น จากนั้นเนี่ยเขาก็เดินไปทำงานอย่างอารมณ์ดี เขาเจอตะลุงคู่แฝดมาถามไถ่ทักทายข้างๆตึก พี่แกเลยบอกว่าอย่าลืมพิจารณาประกันของผมนะครับ ขายเก่ง เขาเดินเข้าออฟฟิศซึ่งก็มีแต่คนทักทายเขา ที่ทำงานเขาโทรถามเบอร์สาวคนหนึ่งในฟิจิ แต่ก็ไม่มี ตอนนั้นเพื่อนก็โผล่มา พี่แกเลยเนียนว่ากำลังขายประกันอยู่ เพื่อนร่วมงานเนี่ยก็แอบมองเขา สักพักทรูแมนก็แกล้งอายและฉีกนิตยสารหน้าผู้หญิงออก <coughs> แควกฉีกไปสองทีตอนนั้นหัวหน้าก็ให้เขาไปขายงานกับลูกค้าที่เกาะฮาร์เบอร์ ทรูแมนก็ปฏิเสธอย่างไว เออ ฉันต้องไปพบหมอฟัน หัวหน้าเนี่ยเลยบอกว่าถ้าไม่ไปนายจะโดนตัดงบ ทรูแมนมาถึงท่าเรือ พี่แกซื้อตั๋วเสร็จสรรพ แต่พอเดินไปที่ท่าเนี่ยพี่แกก็ขาสั่นกลัวจนเดินกลับออกมา แถมบอกให้เรือไปเลยไม่ต้องรอ ที่บ้าน ทรูแมนกำลังทำสวน เมียพี่แกเนี่ยก็เดินมาอวดที่ปอกผลไม้ใหม่ เธอถือโชว์และพูดสรรพคุณเหมือนโฆษณาเป๊ะ ว้าว Amazing มากที่รักฉากตัดมาที่มารอนกำลังดื่มเบียร์พร้อมพูดสโลแกนแล้วก็มองมาที่กล้อง นี่แหละสุดยอดเบียร์ เขามาตีกอล์ฟที่สะพานกับทรูแมน ทรูแมนก็บอกเพื่อนว่าเขาอยากลาออกจากงานแล้วก็จะไปอยู่ที่ฟิจิ หลังจากแยกย้ายเขามานั่งริมทะเลและนึกถึงเหตุการณ์ที่พ่อจมน้ำตายเพราะเขา ตอนนั้นก็มีฝนตกลงมาที่ตัวเขาหย่อมเดียว พี่แกนี่ก็งงวิ่งไปตรงไหนฝนก็ตามไปตรงนั้น แล้วก็ดีใจเล่นกับฝนเฉย นี่มึงไม่สงสัยอะไรเลยเหรอ สักพักฝนก็ตกทั่วฟ้า งงหนักเลยทีนี้กลับบ้านดีกว่ากูกลับมาถึงพี่แกก็ชวนเมียไปผจญภัยท่องโลก แต่เมียเนี่ยก็หาว่าเขาฝันเฟื่อง ที่รักเราต้องผ่อนรถผ่อนบ้าน และไหนว่าเราจะมีลูกด้วยกันไง และเธอก็เข้าไปจูบเขา ไปอาบน้ำนอนกันเถอะค่ะ แล้วก็ตัดมาที่คนดู พี่รปภสองคนเนี่ยก็บ่นว่าไม่เคยได้ดูฉากจ้ำจี้เต็มๆสักที มีแต่หมุนกล้องใส่ดนตรีแล้วก็ผ้าม่านพลิ้วๆ รุ่งขึ้นทรูแมนก็มาซื้อหนังสือพิมพ์อีกเช่นเคย ระหว่างที่เดินเนี่ยเขาก็บังเอิญเจอพ่อ แต่ยังไม่ทันจะพูดคุยก็มีคนมาลากตัวพ่อเขาขึ้นรถไป พี่แกรีบวิ่งตาม แต่ก็มีคนมาขวางเต็มไปหมดทั้งคนทั้งรถนี่ก็ช่างบังเอิญมาขวางเขาจริงๆ ทรูแมนกลับมาเล่าเรื่องพ่อให้แม่ฟัง แล้วก็บอกว่าพ่อดูโทรมๆเหมือนคนจรจัด แม่เลยบอกว่าเขาคิดไปเอง ทรูแมนก็สงสัยเพราะอยู่ดีๆก็มีผู้หญิงผู้ชายแต่งตัวดีมาลากพ่อเขาขึ้นรถไปเฉย แม่ก็เลยบอกว่ามันไม่แปลกหรอกจ้า ตอนนี้เมืองกำลังกวาดล้างคนจรจัด ทรูแมนลงมาหารูปถ่ายของพ่อกับเขาสมัยเด็ก ตอนนั้นเนี่ยเมียก็ลงมาพี่แกรีบเก็บของแกล้งทำเป็นซ่อมรถตัดหญ้า เมียเลยบอกว่าโยนรถตัดหญ้าเก่าทิ้งไป แล้วไปซื้อเอลโรตารี่แหมจิกกล้องซะด้วยพี่ทรูแมนนี่ก็ไม่เอะใจหาอะไรเลย หลังจากเมียไปพี่แกก็เดินไปหยิบเสื้อแดงของสาวขึ้นมาดู คนดูเนี่ยก็บอกว่าเขาคงไม่ลืมเธอ รายการทีวีก็ย้อนมาตอนที่เขาเจอกับสาวที่เขาตกหลุมรักครั้งแรก แต่รายการวางตัวละครที่เป็นแฟนของทรูแมนไว้แล้ว นั่นก็คือเมอรีน ส่วนสาวที่ทรูแมนหลงรักเนี่ยเธอชื่อรอเรนเป็นตัวประกอบ เธอเองก็ดูชอบเขาและอยากจะบอกความจริงให้เขารู้ แต่เธอถูกห้ามไม่ให้พูดกับเขา เธอเลยบอกให้เขาหนีไปด้วยกันตอนนี้ ไม่งั้นจะหมดโอกาส พวกเขามาที่ทะเล ระหว่างที่จูบกันเนี่ยก็มีรถขับมาหาพวกเขา รอเรนได้บอกความจริงว่าเขาถูกจัดฉาก ทุกอย่างที่นี่ปลอมหมด มีคนดูคุณอยู่ พวกเขาหลอกคุณ ชื่อจริงฉันคือซิลเวีย ตอนนั้นชายแก่ก็ลงมาจับตัวรอเรน เขาบอกทรูแมนว่าเป็นพ่อของเธอ แต่เขาโกหก รอเรนเลยบอกให้เขาตามหาตัวเธอให้เจอ ตาลุงเนี่ยก็เลยบอกว่าเธอเสียสติชอบพาหนุ่มๆมาที่นี่ นายไม่ใช่รายแรก และเราจะย้ายไปอยู่ฟิจิ พวกเขาขับรถออกไปทิ้งไว้แต่เสื้อแดงของรอเรน พี่ทรูแมนเนี่ยก็คงงงน่าดูเลยค่ะ ตัดมาในปัจจุบันทรูแมนเอารูปของผู้หญิงที่เขาแอบตัดแปะไว้ออกมาแปะตาเพิ่ม เขาพยายามหาตาที่เหมือนรอเรนที่สุด ตอนนั้นรอเรนเองก็นั่งดูรายการเขาอยู่ด้วย วันต่อมาเขาขับรถมาทำงานแล้วก็ฟังวิทยุเหมือนทุกวัน แต่อยู่ดีๆก็มีคลื่นแทรกทำให้เขาได้ยินเสียงของทีมงาน คิวกล้องพร้อม เขากำลังเลี้ยวมาแล้ว เตรียมตัวประกอบให้พร้อม ทรูแมนก็เริ่มแปลกใจพอวิทยุพูดการกระทำทุกอย่างที่เขาทำ และคนในเมืองก็ดูแปลกๆ พอทีมงานรู้ตัวเนี่ยเลยแก้ตัวว่ามีคลื่นตำรวจแทรกต้องขออภัยท่านผู้ฟังด้วยครับ ระหว่างเดินไปทำงานเขาก็เห็นหนังสือพิมพ์ลงข่าวเกี่ยวกับการกวาดล้างคนจรจัดเหมือนที่แม่พูด มันช่างบังเอิญอะไรขนาดนี้ ทรูแมนเริ่มสังเกตคนในเมืองว่าพวกเขาดูแปลกๆ พี่แกเลยลองทำอะไรแปลกๆ ออกไปหยุดรถกลางถนน แต่ก็ไม่มีใครว่าเขาเลย แล้วเขาก็วิ่งเข้าไปในตึกตึกหนึ่ง แล้วก็เห็นว่าลิฟต์นั้นไม่มีผนังด้านหลังแถมมีคนอยู่ในนั้น พวกหน้าม้าเนี่ยเลยรีบพาตัวเขาออกไป เรากำลังซ่อมตึกครับไม่มีอะไร ทรูแมนวิ่งมาบอกมาลอนที่ทำงานอยู่ แต่เพื่อนเนี่ยก็หาว่าเขาเพ้อเจ้อ ทรูแมนคิดว่ามีคนแอบตามเขาและคิดว่าเรื่องนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับพ่อ พวกเขามานั่งคุยกันดูพระอาทิตย์ตกริมทะเล ทรูแมนเนี่ยก็บอกว่าชีวิตเขาอาจจะถูกจัดฉาก ถูกปั้นมาเพื่ออะไรสักอย่าง มาลอนเนี่ยก็พยายามโกหกเขาและชวนดูพระอาทิตย์ตกที่สวยไร้ที่ติ แม้แต่พระอาทิตย์เนี่ยก็ยังปลอมมากูสงสารทรูแมน ทรูแมนนั่งดูรูปสมัยเด็กกับแม่และเมีย ตอนนั้นเนี่ยพี่แกก็สังเกตเห็นว่าทำไมภูเขาในรูปดูเล็กผิดปกติ เมียเนี่ยรีบเปลี่ยนรูปแทบไม่ทัน หลังจากที่เมียและแม่กลับบ้าน เขาก็บังเอิญเห็นรูปแต่งงานที่เมียเขาไขว้นิ้วโกหก รุ่งขึ้นทรูแมนเลยเหน็บแนมเมียเรื่องไขว้นิ้ว แต่เธอก็ทำเป็นไม่สนและบอกว่าต้องรีบไปผ่าตัด ทรูแมนเนี่ยเลยแอบตามไปที่โรงพยาบาล พวกหน้าม้าก็เข้ามาขวางไว้ แต่ก็ทำอะไรพี่แกไม่ได้ค่ะ เขาแอบตามมาดูที่ห้องผ่าตัดจนได้ คุณหมอหน้าม้าเนี่ยก็เลยผ่าตัดจริง ทำเอาคนที่นอนป่วยนี่ดุ้งเลยฮะ จะผ่าขากูจริงๆเหรอ ตอนนั้นเนี่ยก็มีตำรวจเข้ามาลากตัวพี่ทรูแมนออกไป ถ้าไม่ใช่ญาติห้ามอยู่ที่นี่ครับ ทรูแมนมาซื้อตั๋วเครื่องบิน นี่มึงสนับสนุนให้คนเที่ยวจริงไหมเนี่ย ทำไมมีแต่โปสเตอร์ฟ้าผ่าเครื่องบินงงมาก เขาจองตั๋วเครื่องบินไปฟิจิวันนี้ แต่เที่ยวบินเนี่ยก็เต็มไปถึงเดือนหน้า พี่ก็เลยมาซื้อตั๋วรถทัวร์แทน โอ้โห บนรถเนี่ยกูดูไม่ออกเลยว่าหน้าม้า แต่ละคนนี่นั่งนิ่งเป็นหิน รถยังไม่ทันออกเนี่ยก็บอกว่ารถเสียซะแล้ว คนก็ลงจากรถอย่างไวยังกับเตรียมมา เหลือแต่พี่ทรูแมนกูเนี่ยแหละยังนั่งงงอยู่ คนดูทางบ้านก็ลุ้นไปกับเขา ตัดมาที่เมอรีน กลับมาถึงบ้าน เธอเดินมาหาทรูแมนที่รถ ส่วนตาลุงข้างบ้านนี่ก็โอ้โห ถือถังขยะสกลัวไม่รู้เลยว่ามีกล้อง เขาบอกให้เมียขึ้นรถเพื่อรอดูคนขี่จักรยานแดง คนถือดอกไม้และรถเต่าสีเหลืองที่จะวนมาซ้ำๆเหมือนเดิม จากนั้นเนี่ยเขาก็พาเธอขับรถไปที่ฟิจิตอนนี้เลย เมียนี่ยิ้มแห้งเลยฮะ เขาขับรถออกมาก็เจอรถที่ออกมาขวางพร้อมกันอย่างกับจัดฉาก พี่แกเลยเลี้ยวรถกลับแล้วก็วนกลับมาใหม่ ดูสิที่รักถนนสายเดิมแต่รถหายไปหมดแล้ว ยังกับเล่นกลเลย วู้ฮ่าฮ่าฮ่าพี่แกเนี่ยเริ่มจะสติแตก ส่วนเมียก็เริ่มกลัวแล้วค่ะ และขับรถฝ่าไฟป่าปลอมๆมาได้ แต่เขาก็โดนทีมงานจัดฉากหลอกว่ามีแก๊สพิษ พี่แกเลยวิ่งหนีเข้าป่า แต่ยังไงก็หนีไม่พ้นทีมงานอยู่ดี ที่บ้านระหว่างที่คุยกันเนี่ยเมียก็ยังโฆษณาผงโกโก้ที่จะชงให้ผัวดื่ม จนพี่แกเนี่ยก็ถามว่าอะไรวะเนี่ยคุณคุยกับใคร เขาสติแตกและเข้าไปหาเรื่องเมีย เมอรีเนี่ยก็มองกล้องแล้วร้องให้คนช่วย พี่ทรูแมนยิงปี๊ดแตกเลยค่ะ คุณพูดกับใคร ตอนนั้นมารอนเนี่ยก็ถือเบียร์เข้ามาหาพอดีเป๊ะ เมอรีนี่ร้องไห้เข้าไปกอดมารอนซะงั้น เธอตกใจกลัวมาก นี่มันไม่ใช่งานอาชีพแล้ว ทรูแมนมาคุยกับเพื่อน เขาบอกกับเพื่อนว่ารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหมุนรอบตัวฉัน เหมือนทุกคนเล่นตามบท มารอนเนี่ยก็เลยบอกว่าเขาไม่เคยโกหกและยินดีทำทุกอย่างเพื่อเขา ซึ่งทั้งหมดก็คือบทที่ผู้กำกับสั่งให้เขาพูด ทรูแมนเนี่ยน้ำตาซึมเลยค่ะ เขาเชื่อใจเพื่อนเพียงคนเดียวของเขา และตอนนั้นพ่อของทรูแมนก็เดินเข้ามาท่ามกลางหมอก ฝั่งผู้กำกับเนี่ยก็สั่งให้ลดหมอกลงอีก แล้วก็บอกให้สลับกล้องไปมากล้องนู้นกล้องนี้จับหน้าและอารมณ์ทรูแมนให้คนดูอินที่สุด โอ้โห คือแบบทุกอย่างในชีวิตทรูแมนคือเรื่องหลอกลวง พอเขาได้กอดกับพ่อ คนดูนี่ก็ดีใจกันใหญ่เลยค่ะ พวกผู้กำกับนี่ก็ดีใจค่ะที่ฉากออกมา perfect ผลงานสถานโลก ซิลเวียก็นั่งดูรายการทรูแมนอยู่ตลอด รายการก็เล่าถึงตอนที่เขาเกิด ทั้งชีวิตของเขาถูกถ่ายไว้หมด ถ่ายทอดสดทั่วโลก ไม่ตัดต่อตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมืองที่เขาอยู่ถูกสร้างไว้ในสตูดิโอขนาดใหญ่เทียบเท่ากำแพงเมืองจีน และก็ถึงช่วง Truman Talk เป็นช่วงไขข้อสงสัยและตอบคำถามผู้ชมทางบ้าน ผู้กำกับก็เล่าถึงฉากทั้งหมดที่จัดขึ้นในชีวิต ทรูแมน พวกเขาทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ ทรูแมน หาทางออกจากเกาะนี้ได้ จนได้วิธีที่ดีที่สุดก็คือการจัดฉากให้พ่อเขาตาย มันทำให้ ทรูแมน กลัวน้ำ และก็ไม่กล้าสำรวจทะเลอีกเลย ผู้ชมทางบ้านก็ถามว่ามีกล้องกี่ตัวในเมืองนี้ มันมีทั้งหมด ห้าพัน ตัว และผู้กำกับก็เล่าว่า ทรูแมน เป็นเด็กกำพร้าที่บริษัทซื้อตัวมาออกรายการอย่างถูกกฎหมาย ตอนนั้นซิลเวียก็โทรมาด่าผู้กำกับกลางรายการ ว่าคุณไม่มีสิทธิ์เอาคนมาปั้นชีวิต แล้วก็หลอกลวงเขา ขังเขาเหมือนนักโทษ ผมเลือกสิ่งที่ดีให้เขา ปกป้องเขาจากโลกภายนอกเน่าๆ ถ้าเขาแน่วแน่ที่จะค้นหาความจริง เราไม่มีทางปิดกั้นเขาได้ แต่เขามัวแต่ฝันลมๆแล้งๆ ทรูแมนพอใจกับโลกที่เขาอยู่ คุณคิดผิด แล้วซิลเวียก็วางสายไป เธอเชื่อว่าทรูแมนต้องหาความจริงได้ จากนั้นผู้กำกับก็บอกตอนใหม่ว่าเมียของเขาจะทิ้งไปและทรูแมนก็จะเจอกับรักครั้งใหม่ รายการก็ยังคงถ่ายทอดสดต่อไป คนดูบางคนก็หลับไปพร้อมกับทรูแมน ผู้กำกับเดินมาลูบใบหน้าของทรูแมนผ่านจอ จริงๆแล้วเขาก็ดูเหมือนจะรักทรูแมน รุ่งขึ้นทรูแมนเดินมาจ้องกระจก จนทีมงานคิดว่าเขารู้ความจริง แต่ที่ไหนได้พี่แกยืนแสดงเป็นมนุษย์ต่างดาววาดรูปบนกระจก แล้วเขาก็พูดว่าแสดงให้ดูฟรีจ้ะ เขาออกมาทักทายเพื่อนบ้านตาม dialogue เดิมหวัดดีครับ อ้อ ถ้าวันนี้เราไม่เจอกันอีกหวัดดีตอนบ่ายหวัดดีตอนเย็นและตอนค่ำด้วย แล้วเขาก็เจอตาลุงแฝดที่ข้างตึกเหมือนเดิมเป๊ะ ที่ทำงานระหว่างที่เขากำลังขายประกัน เจ้านายก็แนะนำเพื่อนร่วมงานสาวคนใหม่ให้รู้จัก ที่ห้องควบคุมทีมงานกำลังนั่งพักผ่อน แล้วคอยดูทรูแมนที่อยู่ห้องใต้ถุน แบบดูบ้างไม่ดูบ้าง ตอนนั้นผู้กำกับก็เข้ามาดูและสังเกตว่าทรูแมนไม่ขยับ เลยรีบส่งตัวมาลอนไป มาลอนเนี่ยก็เดินถือเบียร์มาเหมือนเดิมเลยค่ะ พอเข้ามาเนี่ยก็พบว่าทรูแมนหนีไปแล้ว พวกเขาเลยรีบตัดสัญญาณภาพจนคนดูเนี่ยแตกตื่นกันใหญ่ พวกเขาสั่งให้ตัวประกอบและนักแสดงทุกคนเนี่ยช่วยกันตามหาทรูแมน แต่หายังไงก็หาไม่เจอ พวกเขาหาทุกที่ยกเว้นทะเล ผู้กำกับเนี่ยก็สั่งให้เอาพระอาทิตย์ขึ้น เพื่อง่ายต่อการตามหา แสงสว่างจ้ามาเลย นักแสดงเนี่ยก็ถึงกับงงว่ามันกี่โมงกันแน่ แต่หายังไงก็ยังไม่เจอ ผู้กำกับก็เลยให้ไปหาที่ทะเล และพวกเขาก็เจอทรูแมนขับเรืออยู่ ผู้กำกับก็เลยให้แพร่ภาพต่อไป คนดูต่างจดจ่อว่าทรูแมนจะทำอะไร ผู้กำกับเนี่ยมันก็ให้สลับกล้องถ่ายทรูแมน นี่แหละฉากพระเอกสุดๆ เขาหยิบรูปซิลเวียที่แปะจากนิตยสารขึ้นมาดู เขากำลังออกไปตามหาเธอ ซิลเวียที่ดูอยู่ก็ถึงกับหัวเราะดีใจเลยค่ะ ผู้กำกับสั่งให้ทีมงานส่งเรืออีกลำออกไปตาม แต่พวกเขาเนี่ยก็ขับเรือไม่เป็นเพราะเป็นแค่นักแสดง ผู้กำกับเนี่ยก็เลยใช้ไม้แข็งส่งพายุลงไป ทรูแมนต้องเลี้ยวกลับมาแน่ๆ เพราะเขากลัว พายุซัดมาที่เรือ แต่ทรูแมนก็กล้าที่จะเผชิญกับความกลัวเขาไม่กลับ ผู้กำกับก็เลยสั่งให้ส่งฟ้าผ่าและพายุลงไปอีก แล้วก็คว่ำเรือซะ ทีมงานก็ไม่อยากทำเพราะทรูแมนมัดตัวเองไว้กับเรือ ถ้าเรือคว่ำเนี่ยเขาอาจจะตายได้ แต่ผู้กำกับก็ไม่สนและส่งพายุไปเอง ทรูแมนโดนฟ้าผ่าพายุซัดจนเรือคว่ำ เขากำลังจมลงไปในน้ำ ตอนนั้นเนี่ยผู้กำกับที่กำลังดูอยู่ก็บอกให้พอแล้ว พายุสงบ เรือพลิกกลับขึ้นมา ทรูแมนพยายามเดินมากลางใบเรือแล้วก็ออกเดินทางต่อ เขาแล่นเรือจนชนขอบโดม พี่แกตกใจค่อยๆเดินมาดู พอรู้ว่าเป็นท้องฟ้าของปลอม เขาร้องไห้และพยายามทุบกำแพง เขาเลยเดินมาตามขอบกำแพงเรื่อยๆจนเจอบันได และเขาก็เดินขึ้นมาเจอประตูทางออก ตอนนั้นเนี่ยผู้กำกับก็พูดกับเขา และบอกความจริงกับเขาทั้งหมด โลกข้างนอกก็โกหกพอๆกับโลกที่ฉันสร้าง แต่ฉันปกป้องเธอได้ ฉันรู้ว่าเธอกลัว เธอไปจากที่นี่ไม่ได้หรอก พี่ทรูแมนเนี่ยยืนหันหลังเงียบอย่างเดียวเลยฮะ ผู้กำกับก็เลยบอกให้พูดอะไรสักทีสิว่านี่รายการสดทุกคนเขา คนดูก็ต่างดีใจกับเขาทุกคน หนังก็จบที่รายการหยุดถ่ายทอดสด คนดูเนี่ยก็หารายการดูใหม่ดีกว่า ค่ะ สวัสดีค่ะ